ค่ะพี่น้องพบกับช่องเอื้องสตอรี่นะคะ ตอนนี้เฮามาซื้อ กล้วยทอดค่ะ อยู่บ้าน อยู่อำเภอปราสาท หน้าธนาคาร ยังเกาะ
ธกสครับ
อ๋อ
ธกส
ธกส อยู่หน้าธนาคารธกสค่ะพี่น้อง ทอดใหม่ๆเฮ็ดใหม่ๆอยู่นี่เลย
ปราสาท
ถือขวดน้ำ ระวังปากกันเด้อ นี่ค่ะ น่ากินมาก ขออนุญาตไปทางพุ่นเนี่ยด้วยจ้ะ ไปทางไหน <laughs> ไป
เดินอ้อมทางนี้ก็ได้
อืมเดี๋ยวเลยเลย นี่ค่ะ กล้วย ใส่กล้วยเอ่อกล้วยน้ำว้าค่ะใหม่ๆเลย ส่วนอันนี้จะเป็นนี่ค่ะ ต้องคลุกแป้งก่อนคลุกแป้งก่อนค่ะ ชุบแป้ง เอ่อในเนื้อแป้งนะมีอย่างคะ มีอย่างบอกได้บ่
มะพร้าวมะมะพร้าวแก่กับ กับ อ่างากับแป้ง
มะพร้าวแก่ โอ้ยแก่คือเน้นคักแท้ <laughs> มะมะพร้าวแก่กับอีหยังก็จ้ะงา
งา
อืม ของพี่น้อง หอมหอมจ้ะเนี่ยเนี่ยนะทอดใหม่ๆเลย
กล้วยก็เอาแต่กล้วยใหญ่ไม่เอากล้วยเล็กเพราะมันจะฝาด
อ๋อกล้วยต้องเอากล้วยใหญ่ กล้วยแก่อะแก่อีกแล้วแก่ไว้ <laughs> กล้วย กล้วยก็ต้องเอากล้วยแก่ค่ะพี่น้อง ถ้าเอากล้วยเอ่อไม่หามเนาะ ถ้าต้องเอากล้วยหามหามถ้ากล้วยบ่หามมัน มันบ่หวาน เรามันจะฝาดค่ะพี่น้อง ค่ะ ทอดวันละกี่หวีคะ
บางวันบางวันก็สามสิบบางวันก็สามสิบกว่า
สามสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบค่ะ แล้วแต่เป็นบางวัน
เป็นบางวัน
ขายดีค่ะพี่น้อง โอ้ยดู หอมหอมอ๋อ ต้องเอาใบเตยลงไปใส่ให้มันหอมเนาะ ขนาดว่าเฮ็ดใหม่ๆนี่ก็ถือว่ามันหอมแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่ใบเตยลงไปอีก นี่ค่ะ อยู่หน้าธนาคารธกสนะคะพี่น้องอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ บ้านข้าน้อยเอง อืมตอนแล้วก็ต้องเอาไปไปเอ่อ
พึ่งไว้สักหน่อย
ไปใส่ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันค่ะพี่น้อง
เสร็จน้ำมัน
นะคะ มันก็หอมกล้วยหอมหอมพี่น้องอย่าให้ได้กินน้ำกันได้เนี่ยกลิ่นหอมมาก วันนี้ชิมชิมแบบร้อนๆได้ไหม
ต้องเป่าก่อนนะครับ
หาพิสูจน์ อันอันอันนี้ อันนี้สิแผนกชิม ว่ามีปัญญากินได้
กินไม่ได้
แต่น้ายังมีแรงเต่าอยู่
จ้าจ้า พิมพ์แล้วจ้า
โอ้ยมันร้อนนะเนี่ย
นี่ค่ะ
จ้า
คิดเป็นถุงละห้าสิบค่ะสองถุง
ดัง
รวมกับอันเมื่อกี้ก็ได้ อันนั่นอ่ะ
เป็นสามถุงไปเลย
จ้า
เอออ่ะอ่ะอ่ะโอเค
นะเป็นสองถุง ถือ
สามถุงถุงละห้าสิบ
ถือไปสองเอามันคนกัน
เอามันด้วยไหม
ปนกันเนาะ
ก็ได้ เอากล้วยนิ่มๆหน่อยก็ได้
สรุปแล้วก็คือ เอาเอามันถุงหนึ่งอ่ะห้าสิบบาทต่างหากเลย
เนาะจ้าจ้า
จ้ะยังไงเนี่ยค่ะ
เออ
อืมหอนหอน
วันนี้วันเลขออกเงียบ
วันนี้วันเลขออก โอ้ยผู้ใดสิโชคดีเนาะพี่น้องมาแรง
ปกติ ปกติไม่ค่อยเงียบ
กูใช้คอยโชคดีเลย
ตัวใดมาแน่ตัวใดมาแน่
คือเป็นนวดก็ไม่ได้นวด
ไม่ต้องรู้จ้า
<laughs> ต้องถามแม่ค้าแล้ว
ผมไปหาสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็อั้น
โอ้ยเนอประเทศไทย
เขาจ่ายบาทละห้าสิบเลย
อ่าอ่าอันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งตอนเอาลงเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ต้องเอาลงอย่างนี้เลย เอ่อไฟเนี่ยต้องใส่ไฟแห้งสำใดคะพ่อค่ะ
อ่อนก่อนครับอ่อนอ่อนก่อน
ไฟอ่อนแต่น้ำมันร้อน
ครับ
แม่นบ่คะ ไฟอ่อนแต่น้ำมัน
พอ
กล้วย
ร้อน
พอใกล้
กล้วยถุงหนึ่ง เอามัน
พอใกล้จะสุกเร่งไฟให้
เออกล้วยถุงหนึ่ง
ร้อนครับ
พ่อค่ะ
มัน มันจะได้ไม่อมน้ำมัน
พ่อค่ะเว้าดังๆนะคะแม่ค้าบ่ได้
อ๋ออันนี้เอากล้วย กล้วยสองเหรอหญิงกล้วยสองถุงแล้วก็มันถุงหนึ่งเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะโอเค
รวมแล้วเป็นสี่ถุงใช่ไหม
เออเอาแล้วแต่สิเฮ็ด
แต่เป็นตัวสีเห็ดจ้ะ
อ่านี่ค่ะ ข่อยบ่ได้จ่ายเด้อมีคนจ่ายให้เด้อพี่น้องเอ้ยใจบ่ <laughs>
เกิดกินกาแฟบ่ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเอาชาเขียวบ่
เอา
เอาชาเขียวปุ่นเอาชาเขียว
แต่แม่ค้าคนงามก็พอ
นี่ค่ะ ให้แม่ค้าคนงาม
งามมาก
พี่น้อง
งามมาก
หอมแล้วก็ฟูขึ้นเลย อันนี้ถ้าต้องใส่แป้งฟูป่ะคะ
ครับ
ใช้แป้งฟูด้วย
นั่นไอ้กินไปแล้วนะแม่ค้ายังไม่ทาน
ใช้นิดหน่อยครับ
ใช้นิดหน่อย
ออกก่อน
ครับ
อืมหอมทั้งง่าหอมทั้ง
นี่ก็ เอาปั่นเอาน้ำใบเตยใส่กับแป้งด้วยให้มันหอมครับ
อ๋อปั่นน้ำใบเตยใส่ด้วยค่ะพี่น้องก่อนสิเอามาชุบ มันจะได้มีกลิ่นหอมมันก็หอมอีหลี
ครับ
หอมหอมหอมแซ่บ
หอมนะ อร่อยด้วยนิ่มด้วย เพราะว่าซื้อบางเจ้ามันจะเป็นแบบแข็งๆไหมบ่มัก
แข็งครับแป้งจะแข็ง มันจะไม่กรอบนอก
กล้วยก็แข็งแป้งก็แข็ง
มัน
กัดเธอหนึ่งว่าแม่นนั่นแขวสิแล่นไปคนละทางอะโลด
มันต้องรู้กล้วยด้วยนะครับ
จ้ะ
ถ้าเละมากก็ไม่สวยอีก
กล้วยนี่จะต้องเป็นกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวกล้วยไข่ได้ไหมคะ
ครับ ไม่เคยครับ
อ๋อไม่เคย นี่ถุงใหญ่บ่จ้า
นี่นี่
อืมอืมหอมพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้กินเด้อกินออกทางโทรศัพท์
กินแล้ว
<laughs> อยากให้กินออกทางโทรศัพท์เด้พี่น้องจะได้กินน้ำ พี่น้องจะได้เอ่อรู้ว่ามันกินมันหอมส่ำใด
ผมจะคัดไซส์กล้วยด้วย ถ้ารุ่นเล็กผมไม่เอา
ฮะ อ๋อต้องต้องไซส์ใหญ่อย่างเดียว
ต้องไซส์ใหญ่ยัง
ต้องใหญ่เท่านั้น <laughs> ต้องใหญ่เท่านั้นถึงจะเอามาทอด
ครับ
นี่ค่ะ
โอ้แสบ วาสนา ขอบคุณ
แม่ค้านี่กับแม่ค้าคือกันละจ้าแต่ว่า
อยู่ อยู่แต่ อยู่แต่กับน้ำมันจนหน้าขึ้นสนิมหมดแล้ว
เจ้าอายุอันกระทะเดียวคอยนะอยู่หาเตา
อ๋อ
ทำเฮ็ดกับข้าวคือกัน
อ๋อครับ
ขายตลาดนัดจ้าคอยนะ
อ๋อครับ
จ้าเพราะว่ามื้อนี้หยุดพอดีน้องเขามาก็เลยหยุด จ้าอันนี้น่ากินมากพี่น้องสรุปแล้วหญิง
ยิงได้เยอะเลยค่ะสมใจอยาก
เอากี่ถุง
สมใจอยากค่ะทั้งมันทั้งกล้วย
<laughs> นี่อันเขาเอิ้นว่ากินแม่นบ่ <laughs>
เขาเรียกว่ากินของแท้ค่ะ
โอเค ค่ะอุ้ยอุ้ยหมดกัด จ้าจ้าจ้า จ่ายแล้วเนาะบ่แม่นเอาเอาของเพิ่นไปซื่อๆเนาะ
ได้แล้วจ้า
<laughs> โอเค
เอากินกินจ้า
หอม
อันนั้นชาเขียวหรือยัง
เขียว โอเค
กินค่ะนี่แหละเขาเรียกว่ากิน
อ่ายืนยืนยืน ยืนยืนยืน โอเคโอเคโอเคหนึ่งสอง พี่
นี่ดูป้าเอื้องขาย
พี่พี่พี่
ดูป้าเอื้องก่อน ดูกล้องดีๆ
หนึ่งสองทำดีๆ โอเคไป
ไปนี่น้ำใส่ถุงเห็นไหมอุ้ยหอม
เออเขาจะหิวอะไรไม่รู้ไปลงทุนนะ
อร่อยกาแฟเขาอร่อยอร่อย อร่อย
เอา
สบาย
ไป โอเคได้แล้วพี่น้อง ไปต่อไปแล้วก็คือกิน
อืม
ขอบคุณนะคะสำหรับการติด ติดตามรับชม ช่องเอื้องสตอรี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ